พี่ Tono กับกันนะครับเป็นผลไม้นะครับนี่ก็อยากจะเปรียบเอากันก่อนแล้วกันนะครับนี่อยากจะเปรียบกันเป็น ละมุด
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่ Tono นะครับถ้าเปรียบเป็นผลไม้นะครับ ไม่รู้ว่านี่คือผลไม้หรือเปล่านี่อยากเปรียบพี่ Tono เป็น ตะขบ อยากเปรียบพี่ Tono เป็นตะขบ
เปรียบเป็นมะนาวเน่าครับมะนาวเน่าครับ
มะนาวเน่าครับ
คือหนึ่งคือสิ่งที่เป็นมะนาวเนี่ยนะฮะสิ่งที่เป็นมะนาวเนี่ยคือด้วยความที่ Rit เป็นคนที่แบบว่ามุกเขาแต่ละมุกเนี่ยนะเด็ดๆทุกมุกเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้แบบแฟนๆเขาแบบหลงไหลในเสน่ห์ของเขาเนี่ยเขาอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็คือเปรียบเสมือนรสเปรี้ยวของมะนาวครับผมแต่ว่า ไอความเน่าเนี่ยฮะหมายถึงกลิ่นตัวของเขากลิ่นตัวของเขา
กลิ่นตัวของเขา
นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่จักแร้เหม็นมากครับ อยากให้ Rit ดูแลความสะอาดเรื่องของจักแร้นิดนึงนะครับผมถ้าว่างๆเนี่ยแฟนๆช่วยซื้อโรลออนให้ Rit ด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วหรือว่า Rit ได้ใช้เองนะครับอาจจะแพ้โรลออนก็ได้แต่ว่าหาสารส้มอะไรมาทากันมันก็ได้นะครับผมเป็นห่วง Rit ครับเพราะว่ากูจะไปทำงานกับคนหรือว่าไปเรียนกับเพื่อนๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะหนีห่างเรานะครับผม <laughs> แซวเล่นๆนะจ๊ะ
Rit คงจะเป็นราสเบอร์รี่ครับว่าเขามีความที่ทันสมัย ครับเป็นคนที่ทันสมัยในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะไฮเทค นะครับถึงแม้ว่ารูปร่างของเขาจะเตี้ยมอต้อเตี้ยมอต้อ
เตี้ยมอต้อ
นะครับแล้วก็สำเนียงบ้านนอกแต่ว่าผมก็ คิดว่าเขาเป็นราสเบอร์รี่ดีกว่าครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะไฮเทคเลยตัวจริงของเขานะครับครับผมถึงเขาจะเตี้ยครับผม
อันนี้ประชดหรือเปล่าคะความ
ผมไม่ได้ประชดครับก็คือในเมื่อกันให้เขาเป็นมะนาวเน่าแล้ว ถ้าผมจะให้เขาเป็น มะเขือพวงมันก็คงจะไม่ดีครับผมให้เขาเป็นราสเบอร์รี่ดีกว่าครับผมครับเพราะว่าล่าสุดในคอนเสิร์ตเขา ก็ร้องเพลงฝรั่งด้วยซึ่งผมชอบสำเนียงเขามากครับผม
ลองทำสำเนียง Rit ให้ดูหน่อย
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ครับผมคอมพิวเตอร์นี่ครับผม ครับ